สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ มาพบกับผมเช่นเคย HuaKluay Channel ที่ทำอะไรก็กล้วยไปหมดเลย วันนี้ครับเราได้สิทธิพิเศษจาก GM ทาง Seal Online Return แล้วก็ได้สิทธิพิเศษจากกิล AwayG Zone นะ ให้อนุญาตเรามาถ่ายแข่งกัน 3-3 แต่ว่ามีข้อกำหนดอยู่นิดนึงว่าต้องตายนอนดูเดียวอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีส่วนร่วมใน Game เลย คือนอนได้อย่างเดียว เราก็ GM อนุญาตครับ แล้วเราก็ได้สิทธิพิเศษตรงนั้นมา เราก็ไม่พลาดครับ มารอดูเขาแข่งกัน 3-3 นะวันนี้ ว่าเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะมันขนาดไหน สนุกขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ กิจกรรมนี้ครับ มีของรางวัลด้วยนะ เงินตัวหลักมันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ศักดิ์ศรีเว้ย
เฮ้ย
เฮียของเนี้ยแหละศักดิ์ศรี เรารอดูครับ รอดู แล้วก็
ทำไมเราไม่ลงอ่ะ เราไม่มีศักดิ์ศรี
เราไม่มีศักดิ์ศรี เราไม่มีของด้วย
อ๋อ
แหมใช่จริงๆด้วย โอ้ยเขาบวกกันไม่ใช่ตีชนตีละมั้ง
ฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะเอาเตะออกหมดใช่ไหม
เขาจะเอาคนชนะตีละสามมั่ว
อ๋อ เชี่ย เอาเลยเว้ย ตีละ3เว้ย เนาะ 1 ไป บวกแล้ว โอ้โห
โอ้ยเฮีย
โอ้โหมัน
ไอ้เฮียนี่9,000ลวกก่อนเลย
frame rate ตกเลยเหี้ย อุ้ยไม่ได้แล้วพี่ เขาบวกกันแล้ว อุ้ย
อืม
อุ้ย โอ้โหย อุ้ย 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 หายไปเลยอ่ะ โอ้มันโคตรมัน โอ้โห ตุบตับ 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 เอาเว้ย เอาเว้ย
กูไม่รู้จะดูใครเลยอ่ะ
เอาเว้ย เอาเว้ย พี่เข้าไม่ได้แล้ว หมดกิจกรรมเขาแข่งกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย หายไปแล้วหลายตี้แล้ว โอ้ย กอบบินยังอยู่ว่ะ กอบบินยังอยู่ว่ะ กอบบินยังอยู่ เอ้า <laughs> ปอกเก้าเด้งเหี้ย
ปเก้า
ไม่เดินเขาสตาร์ทเอาอย่าวิ่งวนดิ <laughs> มันไม่ตีใครเลยดิว่ะดูดิ โอ้ยใส่อยู่ใส่อยู่ อุ้ยไอ้เหี้ย ผ่านพบไม่ผูกพัน ยืนโคตรนาน โอ้ยล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
อ๋อดีเฟนต์นี่มึง
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว เอาเว้ย เฮ้ย เอาเว เอาเวกำลังใส่กันเอง เอาไม่ยังใส่หมูมูอยู่ เอาโอ้ยหายไปเยอะมากเลยอะเอาเวยังยืนเต็มเลย อุ้ยนี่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  โอ้ยบวกกับใครอะ
ตีกันอ๋อ
อ๋อ ตีกับพี่หมอก พี่หมอก ล่วงไหม ล่วง จบว่ะ
อ๋อตีกันเองยังอ่ะ
นี่ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ยังไง
เดี๋ยวค่อยไปดูโฟกัส
ได้พี่
โอ้ใครโดนอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ ของ
โอ้ ของมูมูอ่ะ
ดวง
ล่วงไปแล้ว หมด
นี่มันเหมือน Guild Wars เลยนะเว้ย
เออ โอ้ยนี่ยังเหลืออีกตัวนึง
อย่ายุ่งกับฉัน <laughs> มึงดูชื่อเวลอะไรวะเนี่ย
โอ้ defense
เวล261แล้วมั้งน่ะ
สองโอ้ย205เอง
โอ้
<laughs> ใส่
ชิบหายถือลูกโลก
โอ้โห ยืนดูพอ เช็ดลู่ เอาเวจบ
เอาเรื่อง
เอาเวชนะเก็บหมดเลยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วใส่กันเองแล้ว
โอ้เอ้า ใส่กันเองเว้ย
ใส่กันเองแล้วว่ะ
เชี่ยตี defense
โอ้ล่วงอ่ะ
ล่วงดีรออะไรในนี้ปั๊มไม่ได้ดิ
เฮ้ยยังว่ะยังว่ะเอาล่วงไปแล้ว
ล่วงแล้วมันบั๊กอยู่
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะ
อ้าว
เอาว่ะ
ทำบอมนิ่มพี่ปังเล่นเนี่ย
ไม่แน่ใจ
พี่แบงค์เล่น
เออ
จะปั๊มยาไม่ได้นี่ถ้าเอาพาร์ทก่อนนี่จบเลยนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยังไง
ก็ต้องมีพระตีละหนึ่งหีกระป๋อง
หีกระป๋องอะลวง
<laughs> ล่วง
ยังไงครับเอายัง
เอายัง
โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ยังไม่จบเหรอ
โอ้โหโดนใส่แล้วว่ะสองตัวลุมว่ะ
ถ้าไม่
ลวง
ล่วงดิ
จิมใหญ่ จิมใหญ่มารอว่ะ
จิ๊บใหญ่
เอา
จิ๊บเหี้ยอะไรเขาโกรธตายเลยวะเนี่ยไอสัตว์
ขอโทษขอโทษ อ่ะก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปก็วันนี้สรุปผลก็ง่ายๆเอาเวจีเนาะ
อืม
ชิวๆฆ่าคน <laughs> เป็นผักเป็นปลาเลย
ไม่
เห็นตี้มีกิวหนึ่งครับจากเซิร์ฟมูมูนะ ชื่ออะไร Public Enemy
Public Enemy
Public Enemy หูมาดูเดือดอยู่นะตอนแรกก็เหมือนจะยืนไหวเว้ยแต่ว่าสรุปว่าก็เอาเวอยู่ดี เนาะเอาเวนี่ของเซิร์ฟเลย
เออ
โหดจริงครับขอบคุณไงก็ขอบคุณ AwayG Zone กับทาง GM ก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับเซิร์ฟPVP 3-3 ก็จบไปได้ด้วยดี ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับไว้ติดตามกันเรื่อยๆนะอย่าลืมกดไลค์คลิปแล้วกด Subscribe Channel ไว้ด้วยเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะ
GM มากด Subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบายครับ GM มากด Subscribe ด้วยนะครับฝากถึง GM ด้วยถ้าดูอยู่ก็กดไปด้วยครับแอดเฟซมาได้ครับ
add เฟซมา
<laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ